กล่องพับกระจก Mazda 2 แบบ Full Option ครับ เป็นแบบ Plug and Play นะครับผมในกล่องก็จะมีตัวกล่องควบคุมและสายไฟมาให้เลยนะฮะ ติดตั้งไม่ยากนะครับผม เพียงแค่คุณเปิดแผงข้างประตูนะฮะ แล้วก็ เอาสายไฟที่เขาให้มาเสียบเข้าแทนปลั๊กเดิม แล้วก็ปลั๊กเดิมเสียบเข้านะครับ เขาจะมีปลั๊กบอกอยู่ หน้าตามันจะเสียบกันได้พอดีเลยนะครับ ก็พอเสียบเสร็จก็เราก็จะมีฟังก์ชัน ล็อกปุ๊บกระจกข้างก็จะพับนะครับ มีฟังก์ชัน เปิดกระจกทั้ง 4 บานด้วยนะครับผมอันนี้เป็น ฟังก์ชันล็อกนะครับ กระจกข้างก็พับ ต่อไปก็เป็น unlock นะครับปรากฏล็อกกระจกข้างก็จะกางนะครับ อันนี้ผมกดฟังก์ชันให้กระจกมันเปิดทั้ง 4 บานนะครับ ทีนี้ถ้ากระจกเปิดค้างไว้เรากดล็อกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะปิดกระจกให้ด้วย แล้วมันก็ล็อกรถให้ด้วยนะครับ ดีครับ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยครับกับการขับรถนะฮะ ไม่ต้องมากังวลนะครับ ว่าแบบเฮ้ยลืมปิดกระจกแต่ล็อกรถแล้วเปิดกระจกไว้ของหายอีกครับผม